หายผมปฏิเสธไม่ได้เลยทั้งเทคนิคการใช้ภาษาลักษณะท่าทางสมบูรณ์แบบเหมือนฝึกซ้อมไปร้อยรอบ ถึงแม้จะเก็บนามบัตรมาก็ตามถ้าไม่ใช่มันก็เปรียบเหมือนเศษกระดาษ ขั้นตอนแรกสำเร็จ คุณผู้หญิงครับคือผมขอทราบชื่อของคุณได้ไหมครับ เฮ้หายไปไหนแล้ว ขอบคุณมากค่ะนี่นามบัตรของคุณนะคะโปรดรักษาไว้อย่างดีค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวก่อนครับ ทำอะไรของคุณเนี่ยช่วยหลบไปด้วย คุณผู้ชายครับผมยังไม่ได้ชำระเงินครับ บ้าเอ้ย ร้านบ้าอะไรเนี่ยสั่งกาแฟไปแก้วเดียวกลัวฉันน่ะไม่จ่ายเงินหรือไง จ่ายเงินเร็วๆ คุณคะบัตรใบนี้จำนวนเงินไม่พอค่ะ ใช่อันนี้ ใบนี้เพิ่งทำมาใหม่จำนวนเงินน่ะต้องพอแน่ ยินดีต้อนรับครับ ทำไมวันนี้ถึงได้มาเนี่ย ซื้อของกินมาฝากทำไมไม่ต้อนรับฉันหรอ เธอมาช่วยผู้หญิงคนนี้ย้อมสีผมต่อ ได้ครับพี่ ยังไงก็ได้กินฟรีมื้อนึงอยู่แล้วจะปฏิเสธไปทำไม ไปกันเถอะไปชั้นบนกันดีกว่าพอดีอ่ะฉันมีไวน์ขวดนึงมากินคู่กับอาหารฝรั่งพอดีเลย ชนแก้วกัน ว่ามาคนโซเชียลของเรามีเรื่องที่ทำให้เครียดอีกแล้วเหรอ ไม่ได้มีเรื่องอะไรวันนี้ก็แค่มาทำผมเฉยๆไวน์ขวดตั้งหลายพันจิบอึ้งนึงอ่ะหมดแก้วเลยนี่เรียกว่าไม่มีเรื่องที่ทำให้เครียดเหรอ ก็ได้ก็มีนิดหน่อยคือช่วงนี้ได้อ่านนิยายเรื่องนึงการดำเนินของเนื้อเรื่องพอฉันอ่านแล้วรู้สึกรำคาญมาก โอ้สุดยอดเลยคนอื่นอ่ะมีแต่พูดเรื่องของเพื่อนคนนี้นะจินตนาการหนังสือเล่มนึงอ่ะขึ้นมาได้ด้วย คือนางเอกอ่ะกับแฟนเขาอ่ะคบกันมาตั้ง8 ปีอยู่ในขั้นตอนอ่ะการเตรียมการแต่งแล้วแต่ไม่น่าเชื่อว่าผู้ชายนั้นอ่ะโกงเงินทั้งหมดที่นางเอกมีไว้จากนั้นอ่ะก็หายตัวไป ในเมื่อนางเอกกำลังหาแฟนที่โกงเงินอยู่อุบัติเหตุรถชนอ่ะได้เกิดขึ้นจากนั้นอ่ะก็มีโอกาสได้เกิดใหม่ เข้าใจแล้วว่าเพศนิยายแบบเจ้าคนเดียวได้เปิดเผยนิสัยจริงๆและนางเอกอ่ะเกิดใหม่ ใช่แล้วนอกจากนั้นนางเอกก็ได้เกิดใหม่ในวันแรกที่สองคนมาพบกันเธอไม่อยากจะมีจุดจบเหมือนเดิมและคิดอะไรไม่ออกก็เลยวิ่งหนีพระเอกไปดีมากห่างไกลจากผู้ชายเลวๆและได้เริ่มชีวิตใหม่ที่ยอดเยี่ยม แต่ว่าด้วยเหตุบังเอิญต่างๆแฟนเก่าไม่จะปรากฏตัวขึ้นต่อหน้านางเอก เพื่อที่จะหลีกเลี่ยงเหตุการณ์แบบนี้นางเอกก็เลยไปจ้างคนหนึ่งมาแกล้งหลอกว่าเป็นแฟนตัวเอง แล้วตอนนี้คุณสับสนที่จะเลือกแฟนเก่าหรือผู้ชายที่แกล้งทำเป็นแฟนคุณใช่ไหมล่ะ ฉันจะเลือกคนน่ะที่แกล้งทำเป็นแฟน เลือกอะไร จุดสำคัญของนิยายไม่อยู่ตรงนั้นสักหน่อยมันต้องเป็นแฟนเก่าของนางเอกสิ เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเดี๋ยวค่อยมาคุยเรื่องนี้กันก็ได้ ตอนนี้สิ่งแรกที่คุณต้องคิดก็คือใครเป็นคนที่สมคบคิดกับผู้ชายเลวๆคนนั้นมาวางแผนทำร้ายคุณ ขอโทษค่ะหมายเลขที่คุณโทรไม่สามารถติดต่อได้ขนาดนี้ จะเที่ยงคืนแล้วนะยังไม่กลับบ้านเลยโทรไปก็ไม่รับสายอย่าบอกนะว่าเกิดอะไรบางอย่างขึ้น
ติ้ง
ทำไมดื่มเหล้าเยอะขนาดนี้ ไม่รู้คุณไปดื่มเหล้าที่ไหนมาแต่คงต้องไปทำซุปที่ทำให้คุณสั่งเมาแล้วล่ะ ทำไมต้องทำกับฉันแบบนั้นทำไมต้องโกหกฉันด้วย อะไรกันเนี่ย คือคุณอย่าร้องไห้สิ คนเร็วอย่างคุณคุณยังกล้าที่มาปรากฏตัวต่อหน้าฉันอีกนะอะไรเนี่ยปล่อยปล่อยยังกล้าบอกว่าชอบฉัน หยุดดึงได้แล้ว เธอเคยถูกผู้ชายหลอกเหรอ อะไร ตอบมาคุณเคยรักฉันน่ะอย่างจริงๆบ้างไหมเหตุผลที่คุณมาอยู่กับฉันเพราะเงินฉันใช่ไหม เชียร์ลูซี่ พี่เชียร์ลูซี่ผมคือชี่อยู่ผมไม่ใช่ผู้ชายคนอื่น ถ้ายังพูดผิดผมจะโกรธแล้ว ชีอยู่ไม่ใช่เฉิงเย่อเหรอ ผมคือชีอยู่ ขอโทษที่ อยู่ดีๆก็ร้ายแล้วก็มากัดฉันอีกตอนนี้ก็ร้องไห้จนทำให้หน้าตาน่าเกลียดมากเลยแต่ก็ไม่รู้นะว่าใครเป็นคนทำให้คุณเสียใจขนาดนี้ เอาละผมจะไปทำซุปแก้เมาให้คุณตอนนี้คุณก็รีบไปล้างหน้าก่อนกินซุปแก้เมาเสร็จก็รีบนอนได้แล้ว อย่าทำดีกับฉันมากสิไม่เช่นนั้นฉันกลัวว่าฉันจะควบคุมตัวเองไม่ได้ ควบคุมอะไร ใจฉันเอง อะไรเหรอ คุณหน้าตาก็หล่อมากเรามาอยู่ต่อหน้าฉันทุกวัน ทำอาหารอร่อยให้ฉันกินดูแลใส่ใจฉันและชอบพูดอะไรที่ทำให้ความสัมพันธ์ของเราสังคมคลุมเครือฉันเป็นผู้ใหญ่ฉันก็จะถ้าคุณทำแบบนี้อีกต่อไปฉันกลัวว่าฉันทำใจไม่ไหวแล้วก็ควบคุมตัวเองไม่อยู่ ผมจะรอคอยวันนั้น ตอนคุณเมาคุณมักจะเป็นยังไงเอ๊ะชอบกับแก่คนอื่นมากหลังจากเมาชอบชวนคนอื่นคุยบีฉันยังไม่ได้เมาฉันยังกินได้เอาอีกซีทำแบบหมดสติเลยไม่รู้ตัวดีสามารถแสดงความคิดเห็นตัวเองได้